ที่เห็นบินอยู่ข้างๆเครื่องบินนี้นะคะ บินเจ็ดตัวนะที่เห็นอยู่เนี่ย
อ๋อ
เป็นแก๊งห่านค่ะคือไม่ใช่นกอพยพหรือว่าบังเอิญบินมาเจอเครื่องบินไมโครไลท์นะคะแต่อันนี้คือตั้งใจมาบินด้วยกันนะ
ค่ะ บินเรียงแถวเลยนะบางทีเนี่ย
ใช่ค่ะแล้วก็พวกเขาเป็นแก๊งห่านที่ตามติดเครื่องบินไปทุกหนแห่งนะคะเพราะว่าถูกฝึกมาเป็นอย่างดีนั่นเองงานนี้ค่ะเป็นไอเดียธุรกิจเรียกว่าไม่เหมือนใครจริงๆนะคะของบริษัท Delta Aviation ค่ะเป็นผู้ให้บริการทัวร์เครื่องบินเล็กในฝรั่งเศสที่นอกจากจะพานักบินนักบินจะพาผู้โดยสารหนึ่งคนเนี่ยขึ้นไปบินชมวิวมุมสูงแล้วเนี่ยยังพาฝูงห่านเล็กๆบินประกบไปสร้างความประทับใจอีกด้วย
อ๋อ
ก็คือปกติเนี่ยเราขึ้นไปแล้วก็ชมวิวอย่างเดียวอันนี้ไม่ใช่แค่ชมวิวชมนกด้วย
แค่ชมวิวก็ว่าพิเศษแล้วนะ
อ๋อแล้วเนี่ยค่ะคนก็จะมีคนขับกับผู้โดยสารได้หนึ่งคนขึ้นไปต่อหนึ่งเที่ยวนะคะส่วนคนสำคัญของการฝึกห่านเหล่านี้ก็คือผู้หญิงเสื้อสีชมพูนะคะเธอคนนี้ค่ะถือว่าเป็นลูกจ้างที่มีความสำคัญมากเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นคุณแม่ห่าน
โอ้โห
เป็นแม่ห่านเลยแล้วนี่คือเบื้องหลังการฝึกของพวกเขานะคะคือเธอเนี่ยบอกว่าอยู่กับห่านพวกนี้นะคะมาตั้งแต่ฟักออกจากไข่คือเธอเล่าให้ฟังว่าตามธรรมชาติเนี่ยห่านฟักออกมาจากไข่แล้วเนี่ยเห็นตัวอะไรหรือว่าเห็นใครก็จะคิดว่าเป็นแม่ไปหมดนะคะแล้วคือเธอเนี่ยใช้เวลาอยู่กับพวกมันเนี่ยวันละ
อ๋อ
หกถึงเจ็ด ชั่วโมง
โห
แค่เพราะเป็นแบบนั้นให้อยู่ด้วยกันตลอดนะคะก็เลยกลายเป็นว่าห่านเหล่านี้ตามเธอเป็นเงาเลยค่ะไปไหนไปด้วยกันหมดนะคะ
Formidable, formidable.
ก็เลย พามาฝึกบินตามเครื่องบินไมโครไลท์แบบนี้ตั้งแต่ตอนแรกๆเนี่ยก็บินระยะสั้นหน่อย
C'est fou. ค่ะ
จนในที่ในปัจจุบันเนี่ยก็อย่างที่เห็นคือบินได้ระยะทางค่อนข้างไกลนะคะแล้วก็คนเสื้อเหลืองคนนี้ค่ะที่เป็นผู้หญิงสูงอายุนะคะเธอเป็นลูกค้าแล้วก็ผู้โดยสารบินกับห่านเสร็จลงมานะคะเธอบอกรู้สึกตื้นตันใจมาก
อ่า
เพราะว่าเธอตัวเธอเองเนี่ยมีปัญหาสุขภาพ
ค่ะ
ทำให้ตอนนี้ดวงตาใช้การได้แค่ข้างเดียวนะคะ
อืม
แล้วก็อาจจะแย่ลงจนมองไม่เห็นในเร็วๆนี้ด้วยดังนั้นเนี่ยเธอเลยบอกว่าได้มารับประสบการณ์การบินกับห่านแบบนี้ถึงกับร้องไห้ตื้นตันใจ
ใช่เมื่อสักครู่เห็นลงมาก็คือ
อืม
กอดให้กำลังใจกันเลยนะ
ใช่ค่ะสนนราคาของเที่ยวบินแบบนี้นะคะหนึ่งเที่ยวก็คือเป็นผู้โดยสารหนึ่งคนแหละแล้วก็ไปบินชมห่านไปบินชมวิวกับฝูงห่านเนี่ยราคาหนึ่งเที่ยวอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบยูโรหรือว่าประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคะ
ค่ะ
เออแล้วก็เห็นบินตีคู่กับเครื่องบินแบบนี้ค่ะหลายคนอาจจะสงสัยว่าอุ๊ย ทรมานห่านหรือเปล่าเขาจะอยากมาบินแบบนี้ไหมแล้วเขาเหนื่อยหรือเปล่าเขาต้องเที่ยวนึงเนี่ยระยะทางไกลพอสมควรนะคะเขาก็บอกว่า
อ่า นั่นน่ะสิ
อ๋อไม่เป็นไรเพราะว่าห่านเหล่านี้ฝึกมาเป็นอย่างดีค่ะแล้วก็ฝึกอย่างค่อยเป็นค่อยไป ที่สำคัญนักบินที่บินอยู่เนี่ยเขาบอกว่าจะต้องสังเกตอาการของห่านด้วยว่าเวลาบินเนี่ยเขาล้าหรือเปล่าเขาเหนื่อยหรือเปล่าแล้วก็นอกจากนี้นะคะเขาบอกว่าห่านเนี่ยเป็นสัตว์ที่ฉลาดค่ะอาศัยลมที่เกิดจากปีกของเครื่องบินในการที่จะทำให้พวกมันเนี่ยสามารถร่อนไปในอากาศได้แล้วก็สามารถผ่อนแรงบินลงไปได้เหมือนกัน
ค่ะ อื ม